สบายดีและสวัสดีจ้าพี่น้อง
ไปสบายด
สบายดีเด้อ
ี
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง น้องโตเกียวน้องโหน่งออกไปลัดเอา
แม่น
มาฮอดแล้ววันนี้ก็มาเบิ่งของต้อนของฝากพี่น้องเอ้ยก็บ่มีหยังหลายดอก อันนี้อันขนม อันน้องซุปฝากซื้องบสามร้อยบาทพี่น้อง ขนมเซเว่น
แกะดูไหมว่าสิซื้อมาสู่น้องน้อยกินอันนี้แหละ
ได้ข้าวต้มมาฝากแม่มักกินอันข้าวต้มกล้วยข้าวต้มหมูอะนะนี่
เอาให้แม่กินท่าเลยคนละอัน
นี่เอาประโจม
มันมันบ่เป็น
มัน
แกะเบิ่งเนาะ
หยังบ่
บ่หวานแม่
มันบ่
ฮะ
กินได้ข้าวต้มหมู
หวานแหละบ่มีน้ำตาล เขาใส่แต่กล้วยกับหมู
กินคนละอัน
บ่รู้จักตัวใดกล้วยตัวใดหมูเด้อคนละอันนั้น
เบิ่งมันอาจจะมี
อันแม่ แม่กินแตัวหมู
เอาแกะเบิ่ง
เสี่ยงเบิ่งไผสิได้หมูได้กล้วย
กินถึงหยังก็เอาพี่น้องเบิ่งเสียงทาย
พี่น้องประโจมมาลิ้นน้ำแม่มื้อนี้ค่ะพอดำพอดีอันยังบ่ได้เจอ
หมูกล้วยตัวนี้นะ
เออ แม่กล้วยกล้วยถั่วนี่
จ๊ะ
เจ้าเอาหมูบ่
อืมกล้วยกล้วยแล้วมันสิพิษแม่เบาหวานแม่
จ๊ะ พี่น้อง
เออเจ้าแกะสามเชือกบ่
ขึ้นยังนั้นอยู่
แม่หมูนะนี่
นี่แม่ตัวสี่เชือกเอามาละแลกกับแม่
เอ้ยบ่อยากได้หมูอันนี้แหละอยากหมูอยากหมู
อ๋อ
นะเปลี่ยนเดียว
เอออยากหมู
สามเส้นเออมีหมูเอาเอาหมูให้แม่
เออ แม่เอาตัวนี้หมู ของประโจมกล้วยอะนะ
โอ้ยกินเลย
กินกล้วยหรือกินหมู
กินโลด
กล้วย
กินแล้วเราบัดอะไร
เออเอาบ่ได้คลำกินเลย
กล้วยเขากำเขาห่ออันนี้
สามีเพิ่นมักกล้วยถั่วพี่น้องนี่
แม่ก็มักอยู่
แล้วบ่ได้เบิ่งคักก็ได้
ว่า เดี๋ยวมันพิษกล้วย
มีแล้วว่ากล้วยก็ได้
มันมีวิตามิน
แล้วก็อันนี้พี่น้อง
นี่
เออแซ่บแล้วกินรสค่ะ
องุ่น
ไข่ปลา
องุ่นไข่ปลาได้ยินแต่น้องโตเกียวเว้าแซ่บเรามีซื้อมาแล้วก็ล้างอันเบกกิ้งโซดาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เป็นยังไง
แซ่บ
แซ่บอหลีเปรี้ยวหวานกรอบเนาะมี
อืมอืมแซ่บบ่
จับ
อืม
ข้าวต้มหมูพี่น้องกัน
แซ่บปะกึง
อืม
อืมพี่น้อง
อันนี้
เขาห่อแบบบ่แซ่บเนาะ
เอาไว้ให้ลูกซุป
เขาห่อมันแซ่บบ่ถ้าจะต่อยังใส่
เขาเฮ็ดขายเด้
แซ่บ
เฮ็ดบ่แซ่บก็ขายบ่ดีแหล้วเนาะแม่
อืม
แม่น
อันนี้มันบุพิษหรอกนะ
ก็ต้องเฮ็ดให้มันแซ่บๆ
บ่พริกหมูอัน บ่ได้ใส่น้ำตาล
อืม
แซ่บแฮง
เอาแม่ให้ประจูมาชิมเนาะอ่าองุ่นอะ
อันนี้มันมักถั่วเขียว
อืม
น้อง
บ่
กินบ่
เฮ
แซ่บละเอ้
กิน
ยแต่ละมากล้วย
อล้างแล้ว แล้วก็ได้อย่างราดหน้า
ราดหน้า
ราดหน้าสามีทำเองเด้อพี่น้องทำมาฝากน้องสองชุด
อืม
ราดหน้าคั่วมาเรียบร้อย เส้นใหญ่
กล้วยมันก็แซ่บอยู่
อืมแซ่บ
แซ่บ
ว้าพี่น้องเอ้ยรอบนี้หานั่งรถตู้มาถือว่าไวกว่ารอบนั้นหานั่งรถเมล์มา
แม่น
ทางหันยากแฮงรอบหน้านี่ต้องได้ซื้อยานั่นแล้ว
แม่น
ยาอันหยังเขาเอิ้นแก้เมารถ
เนาะเมารถใด
เมารถพี่น้องเพราะว่ามันโยกตลอดโยกตลอดในช่วงอันนาสะอาด
แม่น
กับอัน อันนาโดน
เนาะ
หลุมหลายป๊า
อืม
สมพ่อน้องนุ้ยเว้าว่าทางขาดเด้อมีว่ะอหลีเด้
แม่น
ทาง น้ำจิ้มปลา
พี่น้อง กำซับเออหมีห้ามลืมน้ำจิ้มปลาจุ่มนะพี่น้อง
ห้ามลืมจำได้นะ นี่
ห้ามลืมเพราะว่าอยากกินมาก
น้อง เมนูเด็ดเดี๋ยวให้น้องโตเกียวจัดให้
น้ำเพียงนะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
แจ่วพี่น้องเมนูเด็ดทางเทศเมนูเด็ด
ประมาณนี้เลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นนันของที่ FC น้องโตเกียวเพิ่นฝากมาให้
อืม
เป็นนันกุญแจล็อกรถล้อมอเตอร์ไซค์
อืม เพิ่นเห็นเฮาอันขี่รถบ่อายแล้วเฮาย้านมอเตอร์ไซค์หาย พี่น้องบ่มีอันล็อกล้อเนาะเพิ่นเลยซื้อฝากมาให้เดี๋ยวสิแกะเบิ่ง
แม่น แล้วก็ได้ปลายอนมาฝากแม่พี่น้องปลายอนโลหนึ่ง
อืม
แล้วก็พริกแก
โอ้โฮ
ง พริกแกงนี่ก็คือ เอามาให้น้องซุปเฮียนเฮ็ดผัดเผ็ดกบ
ผัดเผ็ดกบ
แล้วก็พริกแกงอันไก่หน่อไม้ดองเนาะสองอย่างพริกแกงเผ็ดกับพริกแกงอันกะทิ
อืม เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ
แม่นแซ่บ
เอาเขาจอกมันก็จอกส้มเอาไปให้งัวจอกมัน
ประมาณนี้แหละพี่น้องอันนี้ก็ของอยู่ของกินเนาะเล็กๆน้อยๆซื้อมาฝากครอบครัวแหละเมื่อยขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
เอาไปให้งัว จับ
เมื่อยเมื่อยเมื่อยเดี๋ยวลองท้องด้วยข้าวต้มก่อน
แซ่บอีหลีเพิ่นเฮ็ดนะพี่น้องข้าวต้มเนาะอืม
แซ่บบ่ละ เอ้ยนางเพิ่นมักมักได้ข้าวต้มกุดสะกอย
แม่น แม่นแซ่บ
อืมก็
คิดใส่ก่อย
ข้าวต้มกุดสะกอย แบบกุดสะกอยเป็นของขึ้นชื่อนะข้าวปุ้นนะอืมเขาเฮ็ดอันนี้มาขายคู่กัน
อำเภอ ของอำเภอเนาะ แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บแบบอืมคัก
อืมบ่ได้กินข้าวง่ายก็คิดอันนี้ก็พอดีแล้ว
อืมแซ่บข้าวต้มกล้วย
บ่
อืมเขาเขาใส่กล้วยเป็นหน่วยเลย
อืมพอดีอิ่มนะคะ
ล้างไหมจังกิน
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว
มาอันนี้ก็ล้างแล้ว
เอาล้างเบกกิ้งโซดามาแล้ว
เออ
น้องโตเกียวว่าแซ่บแซ่บสามีไม่ได้เคยซื้อกินนะองุ่นน้อยเนี่ย
โลจักบาทเอ้ยมีที่ไทย
โลละเท่าไหร่เนาะอันนี้ถ้าเออซื้อเนาะสี่สิบปลายบาท
ห้าสิบ ลืม ห้าสิบบาท
ลืมฝากเออมีซื้อหมกพีช
อืมเบิดแล้ว
เออมี เอ้ยมีบ่มีบ่
เบิดงานแล้ว
อืม
ไปหาเบิ่งบ่มีแล้วว่าสิซื้อมาฝาก
ไปท่าพนมอยากซื้อบักพริกก็บ่มีพี่น้อง
อืมเสียดายตอนนั้นหาหลายๆบ่ได้ซื้อ
เห็นเทื่อเดียว
อืมน้องซุกเข้าในเมืองพี่น้องเอ๋ยยังบ่ทันมา พี่น้องสิว่าอยู่กินเบิดปะสาวซุกเด้อ
ยังอยู่เด้อ
จงไว้เด้อพี่น้องจงไว้ให้เพิ่นแล้ว น้องซุกกะตอนนั้นพี่น้องเอ๋ยบ้านเฮามันอยู่ไกลเมือง เวลาเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเมื่อยมาผัดเส้นหิวข้าวเพื่อเฮ็ดกับข้าวน้องซุกว่าซื้อขนมเซเว่นคะกันมาให้แหน่เด้อเพิ่นว่าสามร้อยมาใส่ตู้ไว้ยามเฮาหิวนะซื้อมาให้แล้ว อืมฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
สำคัญคือห้ามทำกุญแจหาย
อืม
ระวังนะ
คืนแกหายช่วยเลย
เอาใส่อันนั้น เอาใส่อันพวงกระแก่ใหญ่ๆแน่
อืม
พี่น้องที่มาแกะเบิ่ง FC ซื้ออันที่ล็อกล้อรถให้
กันขโมย แต่ตัวเองเอารถกลับไม่ได้
กันตัวเอง
กันตัวเองกลับบ้าน
นี่น้ำจิ้มอยากกินเลย สามีมาบ้านดุแท้เพิ่นสิว่าเนาะพี่น้องคือรอบนี้ค่ะสามีก็สิมาเคลียร์เวียกเรื่องบ้านนั่นแหละ เพราะว่าได้ลมกับอันทางอันผู้รับเหมาไปสองรอบยังบ่ทันเคลียร์กัน ยังบ่ทันลงตัว รอบนี้ก็สิคุยกันอีกพี่น้องเอ้ยได้รายละเอียดแนวใดแล้วจั่งสิมาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะ
โน่
อยากให้เวียกบ้านมันแล้วมันทั่วพี่น้องเอ้ยสามีก็เมื่อยเดะ
แม่นพี่น้อง
เมื่อยนำเวียกนำงานแหน่เที่ยวไปเที่ยวมาเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลายังมาเสียความรู้สึกอีกพี่น้องเอ้ย
หาน้ำมากินก่อน
เหนื่อยเดินทางอีก
เว้ามาแล้วก็ กลุ้มใจพี่น้องเอ้ยเรื่องบ้านน่ะ
แม่น กับอันนี้เนาะเอ้ยหมี
อืม กุ๊บโอ้ยนางซื้อให้พี่น้อง ใส่เบิ่งดูแม่ให้เราใส่เบิ่งดู
ใส่เบิ่งดูค่ะ
เบานะ
คักเนาะพี่น้องกรุ๊ปมาแต่ไทยเพิ่นเฮ็ดขี้ถี่คักอันนี้ข้างในนี่
เบา
แน่นเนาะ
อืม
โอ้คักใส่เกี่ยวข้าวพอดีเลยพี่น้อง
แน่นดี
อืมห่มเลย
เออพอดีคักเลยเนี่ยอันนี้หาซื้ออยู่ลาวอันนี้
มันบ่หนักหัวมันบ่หนักหัว
เบิ่งเด้ออันไหนใหญ่ โอ้ใหญ่กว่าอยู่ลาวหน่อยหนึ่งพี่น้องนี่ อันนี้ซื้ออยู่ลาวนี่ซื้ออยู่ไทย
อืมคักอยู่
โอ้ยนางเพิ่นซื้อให้เนาะพี่น้องนี่
อันละยี่สิบบาทพี่น้อง
ก็อยู่ไทยนะ
อืม
ต่ำกันจ้ะอันนี้เท่าไหร่สิบพันสิบพันนี่สิบซ้ำเดียว
กุ๊บสำราญ
กูไปซื้อปีกายนี่
ตัวนี้ขนาดสิทนกว่าได้
ได้อันใหม่แล้วบัดนี้งามบ่
พี่น้อง
งามอะไร
กุ๊บมาแต่ไทยพู้
มันบ่เปียกเอ้ย
เวลาใส่แล้วเขาเว้ามันคือเสียงก้องๆ
เอ้ยหมีมันเขาเจ้ายิบเอาบ่ยิบมือบ่
อืมหนีบมือนะ
อืม แม่นหั้นแหละต้องยิบมือ
มันบ่เปียกแล้วมันเปียกแต่นี่รับผลตุกอืม
งานละเอียดเนาะพี่น้องเบิ่งนี่
บ้านสำราญน่ะที่เพิ่นเฮ็ดอันนี้นะ
คือบ่ได้น้อย
อืมเฮ็ดกรุ๊ปเนาะ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดกุ๊บเดะอืม
เนาะ พอแบบสร้างรายได้หั้นนะชุมชนเออคักแน่นหนาคักพี่น้องเลยละเอียดคัก
จักหน่อยก็ฮอดบุญช่วงเฮือบ้านเพิ่นแล้วนี่
ปีนี้สำราญบ่
อืม
โอ้เออหมีก็ไปเต้นหน้าฮ้านบ่
อืม
ไปกับน้องเพชรไปเห็นแล้ว
ฟังเบิ่งสิได้ไปอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
น้องเพชรเลาะอยู่
สมัยแต่กี้เฮ็ดงาน
อีเชือกพางอะไม่เฮ็ดสาย
งานอาหารน่ะไป
บ่
มันอยู่ไกลเดะ
เฮาผัดคือว่าบ่ได้เคยไปไปเฮ็ดงาน
เดี๋ยวนี้ก็อยู่ไกลแล้ว
พี่น้องมาเปิดเบิ่งอันนี้เลยนี่
อืม
อ้าวสองชั้น
คือขวากดวงเอา
ไปเลยครับข้างไปปุ๊บเอานี่
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยอือข้าวเที่ยงข้าวต้มห่อนี่เอาอยู่เลย
เฮ็ดกินถ่าได้ค่ะ
ห่อใหญ่ๆจะกินแล้วบ่
ต้มหอย
อืม
หอยหอม
อือ
กินได้ที่
ตำ
หือ
ทาก้อนพอดีเอาตอน
บักหุ่ง
ตำบักหุ่งกับผักพาย
แรกเลย
อือหือ ตอนทุ่มๆบ่ล่ะ
ตอนนี้
อือ
ยังบ่อิ่มกัน
กินอันนี้กระตุ้นกดกระตอนหบซะก่อนแล้ว
อืม
อืมผมก็ไปอิ่ม
อยู่ท้องอะล่ะ
อืมอยู่แล้วนี่ทำ
เอามาอีกอันหนึ่ง
ปิดแล้วมั้
ข้าวต้มนะ
และ เอารถมาส่งป้านี่เด้อ
โตเกียวไปเยอะนึงเหรอ
เอาเอาอันเอากล้วย
มาผ่า
กล้วยก็แซ่บได้ห่อใหญ่ๆเพิ่นเฮ็ด
โอ้แบบอันอ้าวสองอันพุทธเออหมี
อืม
คิดว่าอันเดียวพี่น้องก็
แม่น สองอันเพิ่นว่าค่ะ
อ่าโอ้ยหมี พี่น้อง อันนี้นะเห็นเขาจะรีวิว
อ้าว
ฝั่งหนึ่งนี่
ดีบ่
มันเป็นของดีแบบว่า เวลาเขาล็อกหั้นนะหมุนแบบล็อกง่ายอันนี้ค่ะ มันจะบ่มีสาย
อืม
เออคักขนาดเลยเออหมี
ฮ้านเพิ่นซื้อของดีให้เลย
ล็อกใส่หม่องอันใบอันวางตีนล้อค่ะแม่
อืม
เพราะว่าระวัง อั่น ทำกุญแจหายอะแหละ เพิ่นว่ารักษาให้ดีดีเนาะกุญแจ
เปิดก็ง่ายเออมีลองเปิดเบิ่งกินนี่ค่ะแบบปิดเปิด
เพิ่นก็ซื้อของดีให้เลยพี่น้องเอ้ยใช้สะดวกสำบาย
แม่น
น้องโตเกียวเว้าว่าเขาเจ้า
แม่น
อั่นรีวิว
เขาเจ้ารีวิวอะคักขนาดนี้เด้เขาเจ้ามีรูปบอกให้ใส่บอร์ดนี้นี่
อืม มันล็อกง่ายใช้ง่ายเนาะ
แม่น
ประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย
คักขนาดเลย
จั่งใดก็ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายหลายเด้อ ที่ อั่น ส่งของสำคัญมาให้น้องน้องพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่าใช้ชีวิตประจำวันนี่แบบ
สำคัญสุดๆเลยในชีวิตแม่น
อยู่ยากพี่น้องเอ้ย เวลาไปตลาดคือน้องน้องไปซื้อผักซื้อหยังนี่ค่ะ
แม่น แม่น
จอดรถก็บ่อุ่นใจเดะพี่น้องห่วงพะวงเนาะต้อง
แม่น ต้องเที่ยวมาเบิ่งตลอด
อืม
เพราะว่าเพิ่นไปตลาดนัดเนาะ อันช่วงอันตอนเช้าสุกถ่ายคลิปหั้นเด้ว่ารถหายอยู่ตลาดนัดก็แม่นเด้อพี่น้อง
อืม อืม
ไปตลาดเลาะตลาดแล้วก็รถเหี่ยรถหายไปเลย
นั่น
ขโมยหาโจรค่ะมีทุกที่โจร
ขโมยนะพี่น้อง โอ้ บ้านเราอยู่ยากแรงพี่น้องเอ้ย เรื่องรถมอเตอร์ไซค์ช่วงนี้ค่ะ โจรลักรถหลายเนาะ
แม่น ขนาดกลางคืนยังต้องใส่ไว้เลยอยู่เรือนเราเองนี่พี่น้อง
แม่น กลางคืนยังล็อกเลยพี่น้องรถน่ะ
แม่น บ่ล็อกบ่ได้อยู่เรือนเพิ่นก็แบบบ่ปลอดภัยนะพี่น้อง
แม่น แม่น ก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง สามีมาฮอดบ้านก็เนาะ เดี๋ยวเราพักผ่อนจักหน่อยแล้วก็น้องน้องก็สิหาแนวอยู่แนวกินสู่กินพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าต้มหอยกับ
ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง ผักพายเนาะ
สองนิด
เฮ็ดเมนูแซ่บแซ่บสู่กินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวหมีกับป้ากับน้อง แม่เพิ่นก็จักไปเบิ่งจังพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวหมีด้วยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายด
สบายดีี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม